วันนี้จะทำฟักทองแกงบวชนะคะ ใครอยากจะมาเชิญชิมชวนชิมก็ใส่ซองมาด้วย เพราะเราจะมีฟักทองแกงบวช
นี่ขนาด
ใส่บ้างดู
คุ้มค่า
อู้ฟักทอง ออกเป็นแยกเป็นชิ้นแล้วก็เอาเปลือกออกนะคะทุกคน เราก็จะมีหั่น เดี๋ยวมาดูต่อไปเด้ออู้สวยงาม ประมาณนี้ หลังจากที่เราหั่นเราก็จะแช่น้ำปูนเอาไว้เลยจ้ะ น้ำปูนใสนะคะ นี่ แช่ไว้ในนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมน้ำบวชดีกว่า น้ำปูนมาสามสิบนาทีเราทำการล้างนะคะ ล้างให้สะอาด อันนี้สูตรของเพื่อนเขาจะล้างเสร็จใส่น้ำตาลกะทิลงไปเลย
ตัดกันจะได้หอม
พร้อมใบเตยแม่นปะ
เนี่ย
เราจะใส่น้ำตาลทรายไปครึ่งโล อันนี้ถุงละโลเนาะ
ถุงละโลแต่เราไม่ต้องใส่หมดนะ
ก็ใช่สิครึ่งโลเพราะว่าทางทางนี้เขาชอบหวานนะจ๊ะ
หวานไป
แล้วก็น้ำตาลทรายด้วยค่ะ อันนี้ครึ่งโลนะคะ ผสมกัน อันนี้สูตรของคนที่เขาทำขายเด้อ ใครอยากได้สูตรก็ดูเอาไว้นะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้เขย่ากันบ่ เราไปล้างกับกระป๋อง เอ๊ะ นะคะให้เป็นหางกะทินะคะหางกะทิ
เห็นเนาะ เอาตามลงไป
แล้วเราก็ต้องเหลือหัวกะทิเอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้ตอนสุดท้ายเด้อ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ
สองไฟ
สองไฟ
พอ
แล้วเราก็จะคนๆนะคะ
เห็นไหม
เห็นไหม เอามือบี้ลงไปอย่าง
เดี๋ยวมันน่าเกลียดนะ
ก็มือล้างแล้วอะทุกคน
เออเอาได้ได้ไง
ได้ได้ เอาเลยมือเลย เพราะว่ามันจะต้อง มันมันมันคนไม่ได้หรอก มันจะต้องใช้มือ ทุกคนก็ล้างมือ ล้างไม้กันหมดแล้ว นี่นะคะ เราจะปิดฝาเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มใส่หัวกะทินะคะ
ไป
นี่ หัวกะทิใส่ไปให้หมด
แล้วก็ตามด้วยใบเตย
น้ำใบเตยที่เราปั่นเอาไว้นะคะ นี่หอม อุ้ย สุดยอด
อืมถ้า
ปิดฝาไม่ต้องคนใช่ไหม
ไม่มันเดือดขึ้นอีกรอบแล้วก็ปิดปิดไฟเลย
โอเค รอให้เดือดอีกรอบก็คือปิดเตาเลยค่ะ อืม หอมมากทุกคน ฟักทองสุกเรียบร้อยใช่ไหมอืม
ใช่
เลิศสูตรนี้จำไว้นะคะ ทำขายรวยค่ะ ไม่รวยก็เจ๊ง
อืม
อันนี้เราจะตักแบ่งให้คุณยายยายนะคะ ประมาณหก ห้าหกถุงนะคะ แจกกันไปค่ะ เสร็จแล้วฟักทองแกงบวชนะคะ นี่ ยาย ใครก็ได้รับหน่อย กี่คนอยู่ในนี้
จ้า
เอา
จ้าขอบคุณจ้า
เอาไว้ให้ยายน้อย
เออ
ให้ยายไพยายดำ
จ้า
ยาย
ป
ขอบคุณ
พุธ
าดใจ
มาก
นี่ค่ะ
ได้บุญหลาย
คุณยายจะได้ทานก
ๆ เออ เออ เอัอ ไ
นเอา
ๆจ้า
ด้บุญหลาย ๆเด้อค่ะ
คุณยายดูกล้องสิ
จ้า
เออ เออ
ขอบคุณมากๆบูโน่
<chuckles> ขอบคุณมากๆบุญโนเอ้ย
คิดถึงนะ
คิดฮอดเด้อ
โอเค ทานให้อร่อย
เออ
คุณยายห้ามทานเยอะนะ
เออ <laughs>
คุณยายคนนี้ห้ามทาน เป็นหยังมาสิว่าข่อยเด้อ ผู้คนเป็นพยานนะเออยายดำจะเป็นพยานด้วยตาสัน
เออ
อืม เออเพราะว่าดอก อาทานให้คุณอร่อยนะคะ คุณยาย ให้ยายน้อยยายพุดด้วย
บุญโนเอ้ยบ่มาติ
ปีหน้า
เออ
ปีหน้า
บ่มาติบุญโน
คิดทอด คิดทอดหลายๆเด้อ
เออเออ
เออคิดฮอดเด้อ
เห็นว่าบูโน่ อืมบักอือมัน มันมั่ง อืม สูตรนี้อร่อยมากของเพื่อนทำขาย อืม